สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำนะครับเว็บไซต์ที่มีประโยชน์สำหรับคุณครูทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ต้องการหาไอเดียหรือว่ารูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนแผนการสอนใบงานอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมเว็บไซต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ชื่อเว็บคือนะครับ inskru dot com นะครับ i n s k r u dot com นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับเราก็นะครับทำการสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมนะครับสมัครเป็นแล้วนะครับก็ เดี๋ยวออกก่อนก็ได้นะครับออกจากระบบนะครับเนี่ยเข้ามาครั้งแรกเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็คลิกเข้าสู่ระบบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับอาจจะสมัครโดยการใช้ Facebook ก็ได้นะครับหรือลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ ถ้าจะลงทะเบียนด้วยอีเมลก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาติ๊กยอมรับก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มถัดไปเสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลของเราลงไปนะครับชื่อสกุลนามปากกาอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันแล้วก็ถัดไปนะครับจากนั้นก็จะมีการกรอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตัวเรานะครับ เมื่อทำการกรอกข้อมูลลงทะเบียนเสร็จนะครับเราก็เข้าใช้งานนะครับก็ผมจะเข้าใช้งานด้วยอีเมลก็แล้วกันนะครับ ก็กรอกอีเมลที่เราสมัครนะครับพร้อมกับรหัสผ่านนะครับที่เราสมัครนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะมาจัดการนะครับข้อมูลของเราตรงนี้นะครับโดยการนะครับมาที่โปรไฟล์ของฉันนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับมาเปลี่ยนรูปนะครับแก้ไขนะครับโปรไฟล์แล้วก็อัปโหลดรูปนะครับโปรไฟล์ของเราเข้ามาตรงนี้ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์นะครับอ่าสติกเกอร์ก็ อยู่ที่เราเข้ามาครั้งแรกเราทำอะไรหรือยังนะครับถ้ายังไม่ทำอะไรเราก็จะได้เป็นลูกโป่งนะครับเป็นสมาชิกครั้งแรก ถ้ามีการ แชร์นะครับสื่อหรือว่าไอเดียของเราลงไปแล้วก็จะกลายเป็นรูปว่าวนะครับครั้งแรกอย่างเงี้ยนะครับหรือว่านะครับเราอยู่ระดับไหนนะครับสติกเกอร์ก็จะโชว์นะครับไปตามนั้นเลยนะครับมันก็จะโชว์อย่างเช่นของผมตอนนี้เป็นรูปนี้แล้วแสดงว่ามีการแบ่งปันไอเดียนะครับมากกว่าหนึ่งไอเดียต่อวันนะครับเนี่ยก็จะโชว์รูปนี้นะครับตอนนี้ผมลงไปแล้วประมาณสามรายการอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถที่จะมาแก้ไขข้อมูลโปรไฟล์ของเราได้ตรงนี้นะครับเนี่ยดินสอนะครับก็มาแก้ไขข้อมูลนั่นนี่ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการอยากจะแชร์หรือว่าแบ่งปันนะครับในเว็บนี้ทำยังไงนะครับเราก็มาตรงนี้ครับแบ่งปันไอเดียนะครับคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราจะแบ่งปันอาจจะแบ่งปันเป็นไฟล์นะครับหรือว่าเป็นคลิปนะครับถ้าเป็นไฟล์เราก็เลือกภาพปกนะครับแล้วก็ตั้งชื่อไอเดียนะครับใส่รายละเอียดลงไปนะครับแต่ถ้านะครับเราจะแบ่งปันเป็นวิดีโออ่าสมมติว่าผมจะแบ่งปันเป็นวิดีโอนะครับเป็นคลิปนะครับผมก็คลิกตรงนี้นะครับมันก็จะมีป๊อปเมนูขึ้นมานะครับว่าให้ไปเลือกวิดีโอจาก YouTube อ่ะผมก็มีวิดีโอจาก YouTube อยู่แล้วนะครับอ่ะสมมติว่าผมจะเลือกเป็นวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะผมก็มา Copy Link นะครับของวิดีโอนะครับหรือจะเปิดคลิปขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ นะครับเสร็จแล้วก็มาที่คำว่าแชร์นะครับแล้วก็มาคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับเราก็เอาลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ อ่าพอตกลงเสร็จนะครับมันก็จะมีตัวอย่างนะครับคลิปวิดีโอของเรามาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อไอเดียลงไปนะครับชื่อไอเดียคืออะไรอ่าสมมติว่าผมชื่อไอเดียนะครับก็คือชื่อคลิปนี่แหละนะครับ อ่าผมก็จะเอารายละเอียดลงไปแบบนี้ครับตั้งชื่อไอเดีย รายละเอียดนะครับรายละเอียดก็ใส่รายละเอียดย่อๆนะครับโดยนะครับคลิปของเราหรือว่าไอเดียของเรานี่มีไอเดียเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้ของผมเป็นไอเดียเกี่ยวกับการสร้างแผนที่นะครับในรูปแบบนะครับ ในรูปแบบสามมิตินะครับ สามมิติสวยๆง่ายๆแค่ลากวางนะครับเราก็ นะครับ ได้ นะครับภาพ แผนที่ สวยๆนะครับ ไปใช้งานนะก็เป็นการใส่รายละเอียดย่อๆลงไปนะครับ เนื้อหาของไอเดียนะครับมีอะไรนะครับอ่าเราก็ใส่เนื้อหารายละเอียดนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับมากกว่ารายละเอียดย่อยก็ได้นะครับ เช่นนะครับอ่ามีรูปภาพใส่ไหมมีข้อความเพิ่มเติมไหมอ่า ผมก็อาจจะเอานะครับข้อความเดิมเอาชื่อมาใส่แบบนี้ก็ได้นะครับแค่ลากวางนะครับหรือเอาลิงก์มาวางอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเอาลิงก์ นะครับมาแชร์อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับเอารูปภาพนิ่งนะครับมานะครับภาพนิ่งนะครับ เราก็นะครับเตรียมภาพไว้นะครับแล้วก็ไปอัปโหลดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหานะครับที่เราต้องการนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาครับมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาไหมนะครับถ้ามีเราก็เลือกไฟล์ใส่เข้าไปถ้าไม่มีก็ข้ามไปไม่เป็นไรตรงนี้นะครับ จากนั้นติดแท็กให้ไอเดียนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าการที่นะครับครูจะเข้ามาค้นหางานที่ต้องการสื่อที่ต้องการหรือรูปแบบไอเดียต่างๆที่ต้องการเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าไปที่แท็กนะครับเพื่อจะดูเป็นหมวดหมู่เช่นนะครับคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ไอเดียที่เรานำเสนอนี้นะครับมันมันไปอยู่ในหมวดหมู่วิชาอะไรไหมนะครับถ้ามันนะครับไปอยู่ในหมวดหมู่วิชาใดวิชาหนึ่งนะครับเราก็เลือกวิชานั้นใส่เข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นเลื่อนมาอีกเลื่อนแท็กลงมานะครับในหมวดหมู่ย่อยนี้นะครับไอเดียที่เราใส่นี้มันเป็นอะไรเป็นเกมเป็นกิจกรรมเป็นอะไรเป็นวิจัยจัดการหรือเทคนิคอะไรงั้นหรือเติมความรู้ก็ได้นะครับเติมความรู้อย่างนี้ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับหรือว่าเป็นตัวช่วยครูอย่างนี้ก็ได้นะครับเลือกไปเรื่อยๆที่มันเกี่ยวข้องนะครับที่มันเข้ากับแท็กนั้นนะครับเป็นแผนการสอนหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นรูปแบบการสอนถ้าเป็นรูปแบบเป็นแบบไหนเป็นแบบ สเต็ม นะครับ P อ่า พี บี แอล ไหม Project Base อะไรพวกนี้ก็ลองดูเลือกไปเรื่อยๆครับระดับชั้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาไอเดียของเราเนี้ยนะครับเหมาะกับระดับชั้นไหนนะครับถ้าเหมาะกับทุกระดับก็เลือกทุกอันเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะจากนั้นนะครับสื่อและอุปกรณ์นะครับตัวนี้เป็นเกี่ยวกับสื่อและอุปกรณ์ไหมอ่ะของผมเกี่ยวนะครับก็เป็นวิดีโอนะครับเป็นสื่อเกี่ยวกับวิดีโอนะที่เอามาแชร์อย่างเงี้ยนะครับจากนั้นนะครับผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนนะครับผู้เรียนนะครับได้ทักษะอะไรนะครับตรงนี้นะครับก็ตัวไหนที่นะครับเข้าเกี่ยวข้องเราก็ใส่เข้าไปได้แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่แท็กให้ครอบคลุมเนี่ยนะครับคนก็จะเห็นสื่อหรือว่าไอเดียของเรานะครับได้ถูกต้องนั่นเองนะครับจากนั้นอันสุดท้ายก็จะเป็นให้เครดิตเจ้าของไอเดียนะครับถ้าเรานะครับได้ไอเดียนี้หรือดัดแปลงไอเดียนี้มาจากใครก็ใส่ไอเดียตรงนี้ให้เข้าไปนะครับก็พิมพ์ไอเดียลงไปนะครับเมื่อเรานะครับใส่ข้อมูลนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของผมที่ผมจะแชร์นะครับก็ใส่ข้อมูลย่อๆประมาณนี้นะครับก็จะมีพรีวิวบทความนะครับก็คือดูตัวอย่างนะครับคลิกดูตัวอย่างดูซินะครับถ้าคนอื่นเห็นจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับมันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าคนอื่นเห็นจะเห็นแบบนี้นะนะครับเราโอเคไหมนะครับจากนั้นนะครับถ้ายังไม่เผยแพร่บันทึกไว้เป็นแบบร่างแปลว่านะครับยังไม่เผยแพร่เป็นสาธารณะเราสามารถที่จะเข้ามาปรับปรุงแก้ไขนะครับงานของเราไอเดียของเราได้ในภายหลังนะครับจนกว่าเราจะมาตัดสินใจตรงนี้ครับเผยแพร่ตอนนี้นะครับอ่ะผมจะเผยแพร่ตอนนี้เลยนะครับให้คนอื่นได้เห็นงานตรงนี้นะครับผมก็คลิกเลยเผยแพร่ตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหน้าที่เราพรีวิวดูเลยนะครับแต่หน้านี้คือจริงแล้วนะครับเป็นหน้าเผยแพร่จริงๆนะครับคนอื่นก็จะเห็นงานของเรานะครับอันนี้เป็นส่วนไอเดียของเรานะครับแต่ถ้าเรานะครับไม่ได้มาแชร์ไอเดียแต่เราต้องการมาหาไอเดียนะครับพอเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็คือหน้าหลักนะครับ include dot com นะครับเราก็มาตรงนี้เลยครับหมวดหมู่ไอเดียเห็นไหมครับเราอยากหาไอเดียเกี่ยวกับวิชาอะไรนะครับก็มาเลือกวิชาได้นะครับหมวดหมู่ย่อยนะครับเป็นแผนการสอนหรือว่าการจัดการหรือว่าเป็นเทคนิคการสอนนะฮะหรือมาดูรูปแบบการสอนนะครับอยากเลือกชั้นไหนมันก็จะเป็นการเลือกหมวดหมู่ย่อยลงไปนะครับ ถ้าเราเลือกแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับผมบอกว่าเป็นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับถ้าในคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับเนี่ยผมโพสต์เข้ามาเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะโชว์ นะครับอยู่ในแท็กของคอมพิวเตอร์นะครับคนอื่นก็จะเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือนะครับถ้าเรานะครับเข้ามาในครั้งแรกนะครับเราเลื่อนลงมาเลยข้างล่างก็ได้นะครับเนี่ย เขาก็จะแบ่งนะครับหาอะไรนะครับยอดนิยมจะมีตัวการ์ตูนแผนการสอนนะครับเนี่ยมีเยอะแยะเลยแล้วก็ลองเลือกหาดูนะครับ ก็จะมีไอเดียต่างๆนะครับที่นำมาในเสนอในหน้าแรกนะครับให้เราเลือกดูนะครับหรือก็เลื่อนตรงนี้ไปก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะมีเห็นไหมครับเนี่ยมาใหม่นะครับยอดนิยมเนี่ยมาใหม่ตอนนี้นะครับผมลงไปประมาณ สามสี่ รายการแล้วมันก็จะโชว์เลยนะครับว่าเนี่ยครูอภิวัฒน์นะครับมาเสนอไอเดียใหม่ๆนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับคุณครูทั่วประเทศนะครับแล้วก็คุณครูท่านอื่นๆนะครับมาแลกเปลี่ยนเยอะแยะเลยนะครับ ทำให้เราได้ไอเดียนะครับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับก็ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็เลยมาแนะนำนะครับเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับเพื่อเราไปได้นะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ